สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Amazing เทศบาลครับ ช่วงนี้นะครับอากาศบ้านเราร้อนมากกว่าปกตินะครับ ควรระมัดระวังในการออกจากบ้านด้วย และที่สำคัญนะครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้มีโรคต่างๆมากมายที่เข้ามานะครับ ผิวหนังไหม้แดดนะครับเกิดจากการอยู่ท่ามกลางแสงแดดเป็นเวลานาน โดยอาการไหม้จะเกิดเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับสีผิวของแต่ละคนนะครับ ยิ่งขาวมากเท่าไหร่ ผิวยิ่งจะไหม้เร็วเท่านั้น นอกจากนี้นะครับยังมีอาการบวมแดง ร้อน ปวดแสบปวดร้อนและคันตามมาอีกด้วยครับ หากท่านผู้ชมไม่อยากให้ผิวสวยๆของคุณไหม้เกรียม ควรหลีกเลี่ยงการออกแดดจัดๆและทาครีมกันแดดให้ความชุ่มชื่นกับผิวหนังครับ ที่สำคัญนะครับควรสวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมเพื่อป้องกันแดด แต่หากอาการไม่ดีขึ้นหรือเป็นมากๆ ควรรีบพบแพทย์ทันทีครับ และโรคที่น่ากลัวที่สุดในหน้าร้อนนะครับก็คือโรคลมแดดหรือ heat stroke เกิดจากการได้รับความร้อนมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรืออยู่ในภาวะที่มีอากาศร้อนจัดเป็นเวลานาน โรคนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ในผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง จัดเป็นความผิดปกติที่มีความรุนแรงมากที่สุด เพราะทำให้สมองไม่ทำงาน ไม่สามารถควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ รวมทั้งการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายทำให้อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้นสูงผิดปกติครับ หากไม่อยากเป็นโรคดังกล่าว ควรดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนออกจากบ้าน ในวันที่มีอากาศร้อนจัด หากต้องอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศร้อน ควรดื่มน้ำให้ได้ชั่วโมงละหนึ่งลิตรครับ แม้จะไม่รู้สึกกระหายน้ำก็ตามนะครับ และแม้ว่าจะทำงานในร่มก็ควรดื่มน้ำเช่นกัน อย่างน้อยครับวันละ หกถึงแปด แก้ว ที่สำคัญครับควรหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน หน้าฝน หรือหน้าหนาวนะครับ ทั้งหมดก็แฝงไปด้วยโรคร้ายต่างๆ มากมาย ดังนั้นนะครับ เราควรทำให้ร่างกายของเราพร้อมเพื่อรับมือกับเชื้อโรคต่างๆ ได้ตลอดเวลา ด้วยความปรารถนาดีจากรายการ Amazing เทศบาลครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทาง Home on Air ช่อง แปด สวัสดีครับ